สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ วันนี้ครับกลับมาเจอกับเควกครับในวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานั่นเอง ซึ่งวันนี้ครับเควกเนี่ยจะมาทบทวนนะครับ เนื้อหาเกี่ยวกับที่หนูเนี่ยจะต้องไปเขียนที่บ้านใช่ไหมครับเขาจะแจกข้อสอบแบบอัตนัยให้นักเรียนเขียนที่บ้านใช่ไหมซึ่งมีบางคนเนี่ยก็เขียนเสร็จแล้ว แต่คนที่ยังเขียนไม่เสร็จเนี่ยครับมาฟังเควกอธิบายแล้วเขียนได้แน่นอนนะครับสำหรับคนไหนที่เขียนแล้วเนี่ยก็อาจจะฟังได้นะครับ แล้วก็นำไปปรับเขียนเอานิดหน่อยได้นะครับผม แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะครับอ่ะถ้าเรียนพร้อมแล้วครับ ไปเลยครับ อ่า มาดูกันตรงนี้ครับ เควกจะไม่บอกว่าเอาไปเขียนตรงไหนอะไรยังไงนะครับ แต่เควกจะอธิบายให้เรียนฟัง แล้วเรียนฟังแล้วเอาไปเขียนเอาเองนะครับอ่ะเขาบอกว่าการปฏิบัติตนตามสุขบัญญัติแห่งชาติแน่นอนว่าหลักสุขบัญญัติแห่งชาติมีหมดกี่ข้อ มีหมดกี่ข้อครับ นี่ไงครับ มีทั้งหมดสิบข้ออ่าคือหนึ่งดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาดก็คืออาบน้ำสระผมตัดเล็บไม้เล็บมืออย่างเช่นอาบน้ำวันละกี่ครั้งครับสองครั้งอ่าตัดเล็บเท้าเล็บมือให้สะอาดด้วยสอง นะครับข้อที่สองคือแปรงฟันอย่างถูกต้องนะครับ อย่างน้อยวันละสองครั้งคือเช้าแล้วก็ก่อนนอนนั่นเอง แล้วก็ตรวจแล้วก็หมั่นและในหนึ่งปีเนี่ยเราควรไปตรวจฟันกับคุณหมอด้วยนะครับสามล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายด้วยนะครับโดยใช้เจลล้างมือหรือว่าจะเป็นสบู่ล้างมือก็ได้ล้างเสร็จแล้วเนี่ยควรเช็ดให้แห้งนะครับอ่า อ่าต่อมาครับมาดูตรงนี้ครับ อาหารหลักห้าหมู่อาหารหลักห้าหมู่นี่ก็มีใช่ไหมอ่าเขาบอกว่าสี่หัวข้อที่สี่ในสุขบัญญัติชาติแหละรับประทานอาหารสุกสะอาดไม่มีสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารรสจัดสีฉูดฉาดนะครับด้วยการรับประทานอาหารสุกๆใหม่ๆให้ครบห้าหมู่ซึ่งอาหารห้าหมู่ประกอบด้วยอะไรบ้างครับประกอบด้วยที่หนึ่งก็คือเนื้ออ่าพวกเนื้อหมู่ที่หนึ่งคือหมู่ของโปรตีนได้แก่เนื้อสัตว์ต่างๆนะครับเนื้อสัตว์เนื้อไก่เนื้อหมูเนื้อวัวนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งและงาช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโตได้ดีหมู่ที่สองครับหมู่ที่สองคือคาร์โบไฮเดรตคือพวกคาร์โบไฮเดรตก็คือได้แก่ข้าวแป้งเผือกมันน้ำตาลให้พลังงานแก่ร่างกายเราซึ่งเรากินทุกวันอยู่แล้วตอนเช้ากลางวันเย็นใช่ไหมข้าวเนี่ยอ่า หมู่ที่สามก็ได้แก่พวกวิตามินเกลือแร่ที่ได้จากผักอ่าได้แก่ผักชนิดต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักบุ้งผักกาด อะไรแตงกุงแตงกวาที่กินผักเนี่ยคือหมู่ที่สามหมดเลยช่วยทำให้เราร่างกายเราเนี่ยทำงานได้เป็นปกตินั่นเองเกี่ยวกับระบบขับถ่ายก็ได้นะครับในหมู่ที่สาม หมู่ที่สี่ครับคือวิตามินซึ่งหมู่ที่สี่กับหมู่ที่สามจะเกี่ยวข้องกันนะครับเพราะมันมีวิตามินเกลือแร่เหมือนกันแต่หมู่ที่สามจะเป็นผักส่วนหมู่ที่สี่ครับจะได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆช่วยให้ภูมิต้านทานโรคแก่ร่างกายเราได้ซึ่งมีวิตามินเยอะใช่ไหมอ่า อันสุดท้ายครับหมู่ที่ห้าก็ได้แก่น้ำมันและไขมันให้พลังงานและความอุ่นแก่ร่างกายนะครับก็คือพวกน้ำมันพืชนะครับน้ำมันพืชจากแล้วก็น้ำมันน้ำมันจากหมูอะไรประมาณนี้นะครับอ่าน้ำมันและไขมันนั่นเองนะครับอันนี้ก็คืออาหารหลักห้าหมู่นะครับในหัวข้อที่สี่ ต่อมาครับห้าไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภทประกอบด้วยไม่ทดลองหรือไม่อยู่ใกล้ชิดกับผู้ที่เสพสารเสพติดและไม่หลงเชื่อคำเชิญเชิญจากคนแปลกหน้าด้วยและใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อย่างเช่นการออกกำลังกายเตะฟุตบอลฟุตบอลนั่นเองนะครับหก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นอย่างเช่นอะไรครับอย่างเช่นก็คือการหาเวลาว่างทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับพ่อแม่อย่างเช่นจะเป็นการทำความสะอาดบ้านไปเที่ยวด้วยกันทำกับข้าวร่วมกันหรือว่านอนดูทีวีหรือว่าร้องคาราโอเกะร่วมกันก็ได้ไม่ผิดเลยนะครับเจ็ดป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทก็คือระมัดระวังและไม่ประมาทในการใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับอย่างเช่นเวลาเดินขึ้นรถเมล์เนี่ยเห็นไหมก็จะเดินขึ้นทีละคนไม่วิ่งเบียดเสียดขึ้นไปนะครับเดินลงบนลงบันไดเนี่ยไม่ควรวิ่งลงบันไดนั่นเองนะครับ เจ็ดเออแปดแล้วลูกแปด ออกกำลังกายนะครับสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีด้วยการเลือกออกกำลังกายที่เหมาะสมกับตนเองไม่หักโหมจนเกินไปและควรมีการตรวจสุขภาพประจำปีด้วยนะครับ เก้าทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่ให้ให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมออย่างเช่นด้วยการนอนพักผ่อนนะครับหรือหากิจกรรมทำเพื่อความคลายเครียดนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นอะไรอ่ะดูทีวีอ่าทำให้ใจผ่อนดูทีวีรดน้ำต้นไม้ปลูก ปลูกผักอ่าฟังพงฟังเพลงนอนหลับไปเที่ยวกับพ่อแม่ได้หมดเลยนะครับอะไรที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็รู้สึกร่าเริงแจ่มใสมีความสุขเนี่ยสามารถทำได้หมดเลยนะครับอันที่สิบมีสำนึกต่อส่วนรวมร่วมสร้างสรรค์สังคมด้วยการช่วยดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชนเนี่ยกำจัดขยะนะครับอย่างเช่นการทิ้งขยะเป็นที่เป็นทางเวลากินข้าวข้าวเสร็จเนี่ยที่บ้านจะมีถังขยะใช่ไหมบ้านเควกก็เหมือนกันบ้านเควกเนี่ยชอบใช้ถุงดำ คุมขยะคุมถังขยะไว้ นะครับแล้วก็เอาขยะมาทิ้งไว้นั้นพอเสร็จปุ๊บมัดปากถุงแล้วก็เอาไปทิ้งถังขยะมันจะง่ายต่อการเก็บรักษานั่นเองนะครับแล้วก็คนที่มาเก็บขยะเนี่ยก็จะง่ายด้วยนะลูกนะอ่านี่ก็คือหลักสุขบัญญัติแห่งชาติมีทั้งหมดกี่ข้อนะ มีทั้งหมดสิบข้อใช่ไหมเห็นข้อที่หนึ่งดูแลรักษาร่างกายของใช้สะอาดข้อที่สองแปรงฟันอย่างถูกวิธีอย่างน้อยวันสองครั้งข้อที่สามล้างมือสะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารอ่าข้อที่สี่ก็จะเป็นรับประทานอาหารสุกนะครับสะอาดนะครับรวมถึงอาหารห้าหมู่ด้วยใช่ไหม ข้อที่ห้าไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภทข้อที่หกสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นข้อที่เจ็ดก็คือป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทข้อที่แปดก็คือออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพประจำปีข้อที่เก้าคือทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสเสมอข้อสิบก็คือมีสำนึกต่อส่วนร่วมร่วมสร้างสรรค์สังคมนั่นเองอ่าเคว้งเนี่ยออกข้อสอบนะครับออกข้อสอบที่ให้นักเรียนไปเขียนที่บ้านเนี่ยออกประมาณนี้เลยอยู่ในนี้เลยนะครับนักเรียนเนี่ยลองฟังเควกดูนะครับแล้วเข้าใจแล้วเอาไปลองตอบดูนะครับเอาไปลองตอบดูนะลูกนะอ่า อย่างเช่นมันจะอยู่ตรงนี้เห็นไหม อ่ามันจะอยู่ตรงนี้นะครับเห็นไหมเนี่ยนักเรียนอธิบายอาหารหลักห้าหมู่นะครับประกอบด้วยอะไรบ้างคือหมู่หนึ่งได้แก่อะไรที่พูดไปเลยหมู่สองได้แก่อะไรหมู่สามก็ได้แก่อะไรหมู่สี่ได้แก่อะไรหมู่ห้าได้แก่อะไรนักเรียนก็เขียนมาให้ครบนะครับหมู่หนึ่งเนี่ยได้แก่อะไรบ้างนะครับและให้ประโยชน์กับเรายังไงหมู่สองมีอะไรบ้างนะครับทำให้ร่างกายเป็นแบบไหนหมู่สามคืออะไรช่วยร่างกายเป็นแบบไหนหมู่สี่คืออะไรช่วยแบบไหนแล้วก็หมู่ห้าเนี่ยคืออะไรมีอะไรบ้างช่วยให้ร่างกายแบบเขียนมาให้หมดนะครับให้ครบนะลูกนะต่อมาการปฏิบัติตนตามหลักสุขภาพแห่งชาติมีหมดกี่ข้อผมคุยเพิ่งพูดไปเลยนะครับต่อมาสามเนี่ยนักเรียนวิธีการทำอย่างไรให้จิตใจร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนักเรียนมีวิธีทำยังไงล่ะผมบอกไปเพิ่งสามข้อนะครับนักเรียนมีวิธีสร้างสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นอย่างไรก็บอกเพียงสักสามข้อนะสุดท้ายเนี่ยการออกกำลังกายส่งผลดีต่อนักเรียนอย่างไรนักเรียนลองพูดมาซิสักหนึ่งข้อยาวๆนะครับว่าการออกกำลังกายเนี่ยทำให้เราเป็นยังไงนะลูกนะอ่า ถ้าฟังเควกไม่ทันเนี่ยสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะลูกนะจะได้เอามาตอบในข้อสอบได้นะครับแล้วเดี๋ยวเปิดเรียนมาวันจันทร์หน้าเราเจอกันวันอังคารใช่ไหมปหนึ่งเดี๋ยวเรามาเจอที่โรงเรียนในวันอังคารนะครับสำหรับวันนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันที่โรงเรียนครับสำหรับวันนี้พี่ต้องกล่าวว่า สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม